สวัสดีค่ะ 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 เอฟ ซี ทุกท่านเลย วันนี้พี่ปายก็จะพามาดูรถเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ดูหลายคันหลายคลิปที่ผ่านมา มีรถคันไหนถูกใจกันไหมคะ ร้านเรามีรถหลายคันเลยนะคะ รถหลายยี่ห้อ มีหลายสี มีหลายรุ่นนะคะ ลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาถามแอดมินได้นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ปายพามาดูรถ Toyota CH-R นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน เครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กว่านะคะ ลูกค้า รถสภาพดียังใหม่อยู่นะคะ ถึงเป็นรถมือสองแต่ก็ยังสภาพดี Toyota CH-R ที่ร้านเรานะคะ มีอยู่ สอง รุ่นเป็นรุ่นธรรมดานะคะ กับรุ่นไฮบริดนะคะ มีสีขาวนะคะ คันนี้เป็นสีขาวดำนะคะ แต่ว่าตัวไฮบริดเนี่ยเราจะเป็นสีขาวล้วนนะคะโอเคค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เดี๋ยวเราพาไปชมภายนอกภายในของรถ Toyota CH-R กันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ Toyota CH-R ปี สองพันยี่สิบ เป็นรถ crossover นะคะ เป็นรถประหยัดพลังงาน ได้รับความนิยมมากๆนะคะ Toyota CH-R เป็นรุ่น Minor Change นะคะ รูปทรงภายนอกมาพร้อมกับไฟหน้าแบบใหม่โดย Daylight นะคะ อยู่ด้านบนลักษณะเหมือนคิ้ว พร้อมมี แอล อี ดี อีก สี่ เม็ด เป็นไฟสูงปกติค่ะ ส่วนกันชนหน้าให้อารมณ์โมเดิร์นมากขึ้น และไฟตัดหมอกอยู่ใต้ไฟหน้า ส่วนไฟเบรกจะเป็นแบบ tube แอล อี ดี นะคะ ล้อแม็กพิเศษขนาด สิบแปด นิ้ว ส่วนรูปลักษณ์ภายในเรียบหรู ห้องโดยสารกว้าง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่ใหญ่ มีการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ที่ให้อารมณ์สปอร์ตนะคะ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า เกียร์ออโต้ ซี วี ที เบาะหนังสีดำ เครื่องเสียงวิทยุ เอ็ม พี สาม ดี วี ดี ซี ดี จอภาพทัชสกรีน รองรับระบบ T-Connect ค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส Airbag คู่หน้าและด้านข้างค่ะ พวงมาลัย Power Multifunction ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย อุปกรณ์ความสะดวกอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ทุกท่านรถสวยใช่ไหมคะ รถสภาพดีมากๆเลยค่ะ เรายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะคะ อยู่ในเพจของเราเพียงเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมของซานต้านะคะ เรามีบัตรของขวัญของซานต้ามูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ จะแจกลูกค้านะคะในช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ มาออกรถที่ร้านเรานะคะ รับเงินคืน สองหมื่น บาททันทีนะคะยังไงก็เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมในเพจของเรานะคะ แล้วก็เข้ามารับชมดูรถที่ร้านก็ได้ในเพจก็ได้นะคะ เราอัปเดตกันตลอดตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ